คุณพร้อมหรือยังที่จะได้สัมผัสกับรถกระบะที่ครบเครื่องที่สุดและใช้งานได้หลากหลายที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ New สองพันยี่สิบหก Suzuki Carry Pickup Ranger สีแดงรถกระบะที่มาพร้อมทั้งดีไซน์ใหม่ สมรรถนะที่ทรงพลังและความสะดวกสบายที่มากกว่าที่คุณเคยคิด สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง WAAutoReviews หากคุณเป็นผู้ชมใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์และมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆที่เรานำเสนออย่างเต็มรูปแบบ เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกของ Suzuki Carry Pickup Ranger สีแดงสดสีสันนี้ไม่เพียงแต่ดึงดูดสายตา แต่ยังสะท้อนถึงความทันสมัยและความโฉบเฉี่ยวในทุกมุมมอง ด้านหน้าออกแบบให้ทันสมัยและแข็งแรง กระจังหน้าแบบใหม่เข้ากับไฟหน้าเลดสว่างชัดเจนไม่เพียงเพิ่มความปลอดภัยแต่ยังเพิ่มความโดดเด่นให้กับรถในทุกการขับขี่ กันชนหน้าและบังโคลนถูกปรับปรุงเพื่อรองรับการใช้งานหนัก เมื่อมองจากด้านข้างรถกระบะรุ่นนี้มีโครงสร้างมั่นคงและช่วงล้อที่กว้างทำให้การขับขี่มีความมั่นคงแม้บนถนนลูกรังหรือทางขรุขระ มือจับและประตูถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายสำหรับการขึ้นลงรถบ่อยครั้ง กระบะหลังมีขนาดใหญ่รองรับน้ำหนักได้สูง และมีความแข็งแรงทนทานเหมาะกับทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และกิจกรรมส่วนตัว ด้านหลังของรถก็ได้รับการออกแบบอย่างประณีต กระบะท้ายมาพร้อมฝาปิดแข็งแรงป้องกันสิ่งของหล่นหรือเสียหาย ไฟท้ายเลดชัดเจนและทันสมัยบันไดหลังและมือจับช่วยให้การขึ้นลงกระบะง่ายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น มาดูด้านหน้ากันอีกครั้งไฟหน้าเลดให้ความสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน กระจังหน้าออกแบบให้ลู่ลมและสวยงาม กันชนหน้าช่วยปกป้องรถจากการกระแทกเล็กๆน้อยๆและเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ เรื่องสมรรถนะ Suzuki Carry Pickup Ranger ใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาดกระทัดรัดแต่ทรงพลัง ให้แรงบิดสูงและประหยัดน้ำมันระบบเกียร์ถูกปรับปรุงให้ตอบสนองทันใจทุกครั้งที่คุณเร่งเครื่อง ช่วงล่างถูกออกแบบให้รองรับการบรรทุกหนัก ทำให้การขับขี่มั่นคงและนุ่มนวลแม้บนเส้นทางขรุขระ พวงมาลัยไฟฟ้าให้ความคล่องตัวสูงและการควบคุมแม่นยำ ภายในห้องโดยสารให้ความสะดวกสบายสูง เบาะนั่งปรับได้หลายระดับตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูงเพื่อความทนทานและหรูหรา พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียง โทรศัพท์และฟังก์ชันอื่นๆ ช่วยให้ผู้ขับขี่สะดวกสบายแม้ต้องเดินทางไกล หน้าปัดดิจิทัลและจอแสดงผลให้ข้อมูลครบถ้วน ทั้งความเร็วรอบเครื่องและข้อมูลการขนส่ง ระบบความปลอดภัยครบครัน Suzuki Carry Pickup Ranger มาพร้อม เอ บี เอส อี บี ดี และถุงลมนิรภัยคู่หน้านอกจากนี้ยังมีระบบเตือนการชนด้านหน้า กล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ช่วยจอดทำให้การขับขี่และการถอยจอดง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นคือความสามารถในการบรรทุกของ กระบะหลังรองรับน้ำหนักได้มาก และมีพื้นที่กว้างพอสำหรับงานหลากหลาย ทั้งการขนส่งสินค้าการเดินทางแคมปิ้งหรือการใช้งานธุรกิจประจำวันรถรุ่นนี้ตอบโจทย์ทุกความต้องการได้อย่างลงตัว เรื่องราคา Suzuki Carry Pickup Ranger สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยเริ่มต้นที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะและฟีเจอร์ทั้งหมด ไม่เพียงแต่เหมาะกับผู้ที่ต้องการรถกระบะสำหรับงานหนัก แต่ยังเหมาะกับผู้ขับขี่ที่ต้องการรถที่ใช้งานได้หลายรูปแบบและประหยัดน้ำมัน นอกจากนี้ Suzuki Carry Pickup Ranger ยังมีความน่าเชื่อถือสูงใช้งานง่ายซ่อมบำรุงสะดวกและมีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ ทำให้ผู้ซื้อมั่นใจได้ว่าไม่ว่าจะใช้รถเพื่อการพาณิชย์หรือส่วนตัว รถรุ่นนี้ก็สามารถรองรับการใช้งานทุกวันได้อย่างยอดเยี่ยม สรุปแล้วสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถกระบะใหม่ Suzuki Carry Pickup Ranger สองพันยี่สิบหก เป็นตัวเลือกที่ควรพิจารณาอย่างยิ่ง ด้วยดีไซน์ทันสมัยการออกแบบภายในสะดวกสบายสมรรถนะเครื่องยนต์ทรงพลังระบบความปลอดภัยครบครัน และราคาที่คุ้มค่าทำให้เป็นรถกระบะที่ลงทุนแล้วคุ้มค่าและตอบโจทย์ทุกการใช้งาน สุดท้ายนี้หากคุณสนใจอย่าลืมกดติดตามช่อง WAAutoReviews เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และเทคโนโลยียานยนต์ล่าสุดเราจะนำเสนอข้อมูลครบถ้วนทั้งฟีเจอร์เด่นสมรรถนะและราคาในประเทศไทย เพื่อให้คุณตัดสินใจได้ง่ายและมั่นใจยิ่งขึ้น